สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะใครที่มีผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหน้าดำๆนะคะสูตรนี้ห้ามพลาดเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำมะขามเปียกนะคะใครมีมะขามเปียกแบบฝักก็ให้เราไปละลายกับน้ำหรือไปละลายกับนมจืดนมเปรี้ยวได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมะขามเปียกอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะน้ำมะขามเปียกสรรพคุณของเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส เนื่องในมะขามเปียกนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเขาจะมีกรด AHA เขาจะช่วยเรื่องฝ้าเรื่องกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือมะเขือเทศนะคะในส่วนของมะเขือเทศเขาจะ ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะให้เรานำมะเขือเทศไปขูดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะใครมีแบบกล่องก็ใช้แบบกล่องได้เลยนะคะเลยนะคะน้ำมะเขือเทศที่เราขูดออกมาแล้วนะคะเราจะใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะเลยนะคะคือโยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสไหนก็ได้เลยนะคะใช้รสธรรมชาติหรือรสไหนก็ได้เลยนะคะที่เขาไม่มีเนื้อผลไม้อยู่ข้างในนะคะส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะหรือใครไม่มีเวลาก็ 2-3 ครั้งได้เลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้หน้าขาวไวมากๆเลยนะคะทุกคน โยเกิร์ตแช่ตู้เย็นมาก็จะเย็นหน้าของเรามากๆเลยนะคะก็จะช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆกว่านี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้อีกนะคะ หลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาเคให้ดูอีกนะคะ